สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์นะจ๊ะ โอ้เป็นเช้าใช่ปะเย็นวันจันทร์ <laughs> พี่โยก็เลิกงานมาแล้วเด้อจ้ะนี่ ก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จสรรพเรียบร้อย วันนี้พี่โยก็จะมาดูช่วยเพื่อนอ้อยจัดสถานที่ฌาปนกิจคุณยายนะจ๊ะ ตั้งแต่วันนั้นก็ยังไม่ได้
ทำเห็นอาจจะโยนขึ้นหรือเปล่า
ทำประกอบพิธีฌาปนกิจนะจ๊ะเพิ่งมาวัน จะฌาปนกิจวันอังคารนะจ๊ะ พี่โยก็เลยถือโอกาสมาช่วย เพื่อนช่วยอะไรจัดนั่นได้แล้วก็มาอยู่เป็นเพื่อนได้จักวันหนึ่งนะจ๊ะ แต่ว่าพี่ยุงมาไม่ได้ดอกเด้อจ้ะวันนี้ พี่ยุงประสบอุบัติเหตุ <laughs> ลื่นล้มก็ลงครัวจ้ะ เรา ขาแกบวมนะจ๊ะเหมือนจะเป็นข้อเอ็นอักเสบนะจ๊ะเพราะว่าแกล้มไปแล้วน้ำหนักไปลงกับขาฝั่งเดียวที่นี่ขาแกพลิก เสียงว่า ขาพี่โยก็พาไปหาหมอหาอะไรจ้ะพี่โยก็ <laughs> เข็นแกขึ้นไปหาหมอนะจ๊ะก็ หัวเข่าบวมแล้วก็เท้าบวมนะจ๊ะเพราะว่าเอ็นแกนั่น เอ็นแก อักเสบ ตอนแรกก็ไม่บวมนะจ๊ะทีนี้พอแก นั่งไปนานๆมันเริ่มบวมนะจ๊ะ ก็เลย ให้คุณหมอขอใบรับรองแพทย์ลาหยุดพี่นกยุงก็เลยไม่ได้มาพี่โยก็เลยมาคนเดียวนะจ๊ะ ไปจ้ะเดี๋ยวพี่โยจะพาไป ดูว่าเพื่อนอ้อยเขาทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวไปดูกันจ้า มาจ้านี่ก็มาดูเพื่อน อันนี้น้องมะตูมเจ้าเก่าเจ้าประจำนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนั้นก็เพื่อนอ้อยนะจ๊ะนี่
คุณยายค่ะ
อันนี้ก็
สวยมาก
เนี่ยมาจัด ไอ้เมนให้กับคุณยายนะจ๊ะนี่ กำลังเริ่มติด รูปติดแล้วก็แต่พานี่ก็จับเสร็จแล้วล่ะจ้ะนู่น
ดูด้านหน้าเลยค่ะ
แต่ก็ยังเหลือ
สวยมาก
จัดดอกไม้เป็นบางส่วนนะจ๊ะ เพื่อนก็ลงมือทำ อันจริงๆพี่ยุงก็เสียงว่าอยากมา นั่งดูนั่งเป็นเพื่อนเด้ <laughs> แต่ว่าก็จะเดิน เหินลำบากนะจ๊ะพี่ยุง ก็หมู่พี่ๆ เอฟ ซี ก็ฝากมาแสดงความเสียใจกับเพื่อนอ้อยเด้อจ้ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เพราะว่าพี่ๆเขาคอมเมนต์มาหลายคนอยู่จ้ะว่าขอแสดงความเสียใจกับพี่อ้อยด้วยนะจ๊ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เพื่อนอ้อยก็ขอบคุณพี่ๆเอฟ
ขยับก่อน
ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ว่า
จึงจะมืด
ให้ กำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่อ้อยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ โยก็นี่แหละจ้ะได้มาเป็นครั้งที่สอง เสาร์อาทิตย์ก็มัวแต่ไปหาเห็ดหาหน่อไม้อยู่
ทำหน้าที่
<laughs> ไม่ได้มานั่งเป็นเพื่อน เพื่อนสาวจักทีนะจ๊ะนี่
ลองปล่อยดู
อยู่นะ
เอาให้อยู่นะระวังลม
สวย
กลัวจะฝนนี่แหละ
ไม่เป็นไรมันเป็น เออโอ้
อ่า
ลองลองตั้งตั้งกับแนวตั้งนะ
ไม่ได้ต้องต้องต้องนอนสองสีอันเลยอ่ะ
ลองกลางอย่างลองเอามาแย่อีกจะได้ประหยัดเนาะ
แย่เบแย่แนวนอน
ได้ไหม
ไม่ได้
ทุบ ไม่ได้ ลองวางนอนก่อน
อันนอนมันต้องเอากี่อัน
ไม่แค่อันนี้ก็พอ
ไม่ถึงหรอกถึงไหม ไม่ถึงอีกเลย
แต่จริงๆมันก็น่าจะอยู่เลยแหละ ไม่ต้องหรอกเพราะหรอกอยู่แหละเพราะว่าเดี๋ยวจะจัดดอกไม้ข้างล่างอีก เอามา ไว้หนุนดอกไม้เป็นไร ว้าย
ให้เพื่อนอ้อยจัดสถานที่แล้วก็จะเตรียมตัวจัดดอกไม้ต่อนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง คุณยายของคุณพี่น้ำอ้อยวันนี้จะให้ โชคให้ลาภหลานอีกไหมเนาะนี่ <laughs> วันมาวันแรกก็ให้โชคให้ลาภกับพี่โยไปเลยเด้อจ้ะนี่กับเพื่อนๆไป
ไหนแน่นอนค่ะ อยู่อยู่อยู่แน่นอน
สิบบาทยี่สิบบาท <laughs>
เอา
ช่วงนี้พี่โยก็มานั่งเป็นกำลังใจให้เพื่อนไปก่อนนะจ๊ะนี่ถึงว่ามีอะไรจะเรียกใช้เองวะ
นั่งไปก่อนจ้า
อย่าพึ่งมาสารแหน่ว่าเพื่อนบอก
ต้องมาสารเนจ้า
<laughs> พอดีเพื่อนอันนี้เขาจะขอลงมือจัดเองเลยนะจ๊ะนี่ เน้นความสวยงาม น้องมะตูมมา นานยังหรือมาแต่วันไหน
มาพร้อมคุณแม่อ้อยค่ะ
มาทุกวันค่ะ
เมื่อเช้านี้มีงานไปจัดงานเกษียณมาแล้วก็
อ๋อ
พอช่วงบ่ายก็มาจัดเมรุให้คุณยายค่ะ
งานเพื่อนอ้อยก็หลายอยู่เด้อจ้ะนี่น่ะ
งาน
หล่นหน้าหล่นหลังหล่นมือดา
งานช่วยก็เยอะ
<laughs> เอาเกือบไม่ทัน <laughs> อันนี้บอกคืนงานไปได้ใช่ไหมนี่
คืองานไปหนึ่งงานค่ะ
ในเมืองนะ
ในโคราชในเมือง
พอดีมาเจอช่วงงานคุณยายพอดีนะจ๊ะก็เลยต้องคืนงานเข้าไปนะจ๊ะ อันที่จริงก็จะมีงานจัดหลายๆที่นั่นแหละจ๊ะ จ้ะพี่โยเลิกงานมาก็มานี่แหละจ้ะมาอยู่เป็นเพื่อนเป็นหมู่กันไปเสียดายพี่นกยูงนั่นแหละจ้ะก็อยากมาจนแต่ว่า มาลำบากก็เลยไม่อยากมา พี่โยเนี่ยจะบอกว่าไม่ต้องมาดอกว่าไม่อยากให้มาเดี๋ยวจะมา นั่นจะเดินยากลำบาก เพราะว่าเท้าแกบวมเลยนะจ๊ะ อันนั้นน้องมะตูมก็จะเป็นลูกมือ ประจำนะจ๊ะเพราะว่า
ตุ้มเอาผักขึงไว้ข้างบนน่ะ
ยังไม่มีงานค่ะ
จะ
อะไรนะ
มีเวลาอยู่ช่วยเพื่อนนะจ๊ะ
เอาผักขึงเสร็จนะ มันมีอยู่สองผืนไม่รู้มัน
ส่วนพวกพี่โยกับพี่นกยูงก็ทำงานประจำก็เลยไม่มีเวลามาช่วย
ตายไม่ได้
ชิ้นเดียวเหรอ
ยกเว้นบางๆถึงจะมานะจ๊ะ
สองฝั่งไง มันสองฝั่ง
ไปจ้ะเดี๋ยวพี่โยจะมาดูช่วย
โอ้ย สวยค่ะ
ยื่นใบมงใบไม้ให้ก่อนนะจ๊ะ
มาจ้ะ แป๊บ โอ้ย
นี่ของหากัน
เลยจ้ะ
นี่ไม่ต้องไม่ปล่อยเลยน้ำมัดดอก ปล่อยเลยน้ำมัดดอก
โหดให้มาจบจบ
มัดเลย
เห็นว่า
อย่างนี้สวย
อุ้ยนี่แห้งแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แห้ง
โทรศัพท์ตัวนี้
อืม
อ๋อของ
อันนี้จะว่าจะได้อยู่ไม่นานนะ แต่มันสวย
ซะหน่อย แล้วลูกชาวบ้านไปทำอะไร เดือนเดือนก่อนนิดเดียว
ด้วย
พยายามมุมกล้องอยู่ไหนพยายามหลังกล้องไง
เขาเขาถ่ายอยู่นะ
อุ้ย
ทำไม
ก็รู้ไง
อืมเอาเสียบมุมนี่
นี่มันนี่
ก็อยู่นี่แหละอยู่สองงานนี่แหละจะไปไหนเนาะ
อุ้มไหนนะ
จ้ะก็มีอะไรก็มาช่วยเหลือกันอย่างนี้เลยจ้ะ
ขายขาย ไม่ทำอะไร
ให้มันเบี่ยงไปนู่นให้มันเบี่ยงไปนู่นเออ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 เสียบตรงไป อยู่ไหมโอเค
กินเหลือเด็กกินแม่งกินตัว
ตรงไหนนะ
จะมาอยู่เนาะใช่ไหมไม่ใช่จู
มาลูกหลานเก๋
นั่นมาส่ง
ดอกอะไร
ไม่พอขึ้นไปแล้วก็
แกบอกให้ไปใหม่เลยเด้อ
มันเด็กข้างล่างจ้ะ
ถ้าไม่มีหน้ามาแกบอกให้ไปใหม่เลยเด้อ
เดี๋ยวใส่ใบก่อน ลืมให้มันเอาโออิชิมาให้ว่ะ
มีวิยูมา
ไม่ไม่ใช่คนไม่ใช่
แล้ว
ไปจ้ะ
คนจับดอกไม้วิ่งนะ
เดี๋ยวมาช่วยกันส่งดอกมงดอกไม้
อืม
มีแต่ผีแต่กลัวฉัน
มา มาช่วยเดี๋ยวอย่าไปนั่งคุยเฉยนี่
เอาเนี่ย
มาช่วยส่งดอกไม้ดิ
เนี่ยกลัวอยากเลี้ยวเลยนี่อยากพ้นตัวเลยนี่
อ่ะเจเจ
โอ้
คือจะตัดอายก่อน
เจยุงแกมันมาหรือเปล่าเจยุงมาเห็นไหม
เอากิ่งมาแกจะ
ใครพี่ยุง
จะมาไงเราแกพิการแล้ว
มาตัด
ใครเจยุงนะ
ใคร
จะยุงล่ม
เนี่ย
เอาเป็นไร
ล่ม
ไปจะไปทูพื้นเราเหมือนพื้นมันลื่นแกก็เลยหงายหลัง
เออ
เอา
ขาตรงนี้บวม
เอาอีกแหละ
เสียบหมด
อันนี้
ที่
ตาย
ทำอะไร
ใครที่
เจ๊แกต้องไปเฝ้าอีกไหมนี่
นาน
นะ
เขามีคนไปเยี่ยมเลย
มาส่งเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนก็รับไป
เขามีคนเยี่ยมแล้ว
รับไปแล้วก็
ก็เลยไปพักอยู่บ้านวันนี้ก็มาไม่
แล้ว
เออ
ได้ตอนแรกว่าจะมาว่าจะมานั่ง
มาที่
ให้กำลัง
เทศก่อน
เออ
ใจ
มานั่งให้กำลังใจนิดหน่อยแต่ว่าพอดีมีคนก็จะไปเยี่ยมกับบ้านไงก็
เทศแล้วก็ไอ้ ไอ้อัศนัย
เออก็เลยก็เลยมาไม่ได้
เลยต้องพักอยู่บ้าน จ้ะ
พรุ่งนี้ก็ค่อยเอาแกมา <laughs> มานั่งเป็นหมู่กัน
คนนี้ก็ยุดไม่ได้แก
พรุ่งนี้หยุด
ไอ้คนนี้ยุดนี่
เพราะว่าเขาให้นั่นแล้วสงสัยจะมาเลยเชื่อเถอะ
พายุไปมาก็ลำเองเป็นน้อย
ถ้ายุ่งไม่มาหรอกของ
อืม
ให้อัดยาเยอะ
ไหน แต่ถ้าไม่จะถ่ายด้วย
ต้องให้พวกพี่ย่าพวกไอ้นายพวกหลานน่ะครับมาส่ง
แต่ถ้าไม่จะถ่าย แล้วด้วยก็ทำได้เหรอ
พวกพวกนั้นเขาว่าจะมากันอยู่ไงพวก
น้อยทำได้
พี่แหงพี่เวียนว่าจะมากันอยู่
มันมันลีลายกันเลยเว้ยไปหาคนคนนี้คนนี้
เออมันก็เร็วจังเห็นเนาะ เออตอนนี้เอ้ยลูกชายเปลี่ยนหลัก
ใช่
พอไม่ได้เลี้ยงแต่ลูกมันแน่นอน เออมันต้องกันไหนจ่ามี
ได้สายมาไหมน่ะ
แม้สปอร์ตอะไรอย่างใหญ่เลย
ต้องครับมีไหม
<laughs> ใช่ไหมน่ะ
สปอร์ต แม่
<laughs> ใช่ไหมน่ะ
มึงไม่เคยเห็นกระบะไปเลยมีอันแผงใหญ่ขนาดนี้ดิ
นั่นน่ะ
เนาะไม่ใหญ่เนาะนะโมฉันไม่รู้
แต่บ้านมีแต่เอาเปาะไอ้แปะเลย
แล้วที่เอาโปรไฟล์มาดูเนี่ย มีสายไหมน่ะมีของ
มาเลยจ้ะมาช่วยพี่โยจัดดอกมงดอกไม้ได้เลยจ้ะ
อ่าเชิญจ้ะ
ส่งไปถึงนี่น่ะ
พี่บ่าว แม่
มันจะส่งไปถึงนี่ไม่รู้ได้
สวยเนาะขาวม่วง
เออมีไอ้บ้าใครก็มองจ้องแต่กูตัววะ
จองทุกคนนั่นแหละนะ
จะบอกมือนี่
ตาหลวง
จองทุกคนนั่นแหละ
มึงเผากูมึงต้องเซ็ต
จ้องแต่กูตัววะ
นี่มึง
ลูกอันนี้ก็ต้องมัด
มึงเผากูมึงต้องเซ็ตไป
มึงอย่ากระทุ่มกูเองนะมึงบอก
อันนี้มัดคือกัน
มึงวะ
แต่ก่อน
เฮ็ดวะ
มามาตูมาปฏิบัติหน้าที่ต่อ
แต่ก่อนอะไรนะไปเป่าหัวใครตายทุกคน
โอ้ยยาวๆเต็มเลยค่ะ
เต็ม
ไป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 
ไม่อันหมดมือกระดาษ
มึงควรเอาเก็บว่า
เขาซื้อไปแล้วเดี๋ยวต้อง กลัวมืด
เอาเอาเอามา
อะไร
ยิบไป
โอ้ยมัดเชื่อ
เชือกบอกฟาง
จะให้ฉันทำอะไรเนี่ยฉันมาดูเฉยๆหรอกเด้อ
เออแล้วก็ไปดูเขาเลี้ยงแขกก็ได้แขกมาหลาย
ก็เดี๋ยวก็จะกลับไปเลี้ยงแขกพี่แม่มก็เลยช่วยมาดูก่อน
นี่แหละมาดูจะได้
พี่แม่มว่าถ้าค่ำแล้วจะไม่กล้าออกมาไง
เฮ้ยมึงมาไม่มาแล้วถอยมา
มัดอะไรอีกมัดเลยที่นี่
โอ้ยง่วงนอน
อุ้ย
มัดไหนอีก
กูไม่ได้ซักเสียพากู
มาจากคือ มัดอันนี้
เก่าเลย
เออ
อันนี้คือโครง
ชุดเก่าเผาต่อไหมเนี่ย
เออจุดเก่าขอต่อเลย
<laughs> ชุดชุดเก่าเผาต่อ รุ่นนี้แล้วอ่ะ
เออ พอพอ
แต่ว่ามันก็ดีนะง่อยว่ะข้างข้างบน
นี่ก็ให้เพื่อน ถือดอกไม้มาเองแล้วก็จับเสียบเองเลยจ้ะ
คนขึ้นกับเชิงยากที่นี่ก็เดี๋ยวก็พอรีบก็กว่าจะเดินขึ้นถึงก็โอ้ย
เพื่อนจะชำนาญจะคล่องกว่า
ถนัดเสียบ
พี่
ยิ่งแต่เย็นนิดแต่
จ้า
พี่โยมา
ก็หนักกว่าเขาเลย
ยื่นให้ก็จะเกะกะเปล่าๆนะจ๊ะนี่
คนอื่นยังพอปึ้งปังนะ
เพื่อนเขาชอบเสียบถนัดเสียบอยู่แล้วจ้ะเพื่อนคนนี้
ไก่มันได้รีบไหน
ใช่ค่ะเสียบเก่ง
เสียบเก่งมากๆเลยจ้ะ
ไก่มันเก่าหมดแล้ว
มันต้องเปลี่ยนยกชุดนะลิ้วพี่ว่า
หมกอะไรอย่างไก่
แต่เห็นหลังเพดานอ่ะเสือหลังเพดาน
ต้องต้องไปผ่าตัดใหม่ดิ
เนาะ
ไปที่นิ้วนิ้วสเกิลใหม่เอาหน่อย
ใช่
โลโก้เขา
เอาไปบดใหม่
นี่เด้อจ้ะนี่ใครสนใจติดต่องาน
นั่นเด็กแล้วก็เอาล้อมาใหม่เนาะ
พัดขาไปนิ้วสเกิลแค่ขา
แต่งงานบวชได้หมดเด้อจ้ะนี่ เบอร์ทงเบอร์โทรอยู่หลังเสื้อนี่แหละจ้ะนี่
ไผโคเขมันไม่นั่นแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้
โทษได้กันไปข้างหน้าต่อค่ะ
ไอ้ไอ้ขาเสีย
<laughs>
ช่วงนี้
แถมยังปากดี
หาว่าเป็นเบอร์มิจฉาชีพก็จะไม่ค่อยอยากรับเด้อจ้ะถ้าเบอร์แปลกๆ
ทำไมขาไม่วิชาชีพแบบว่าก็ไม่มีไม่ไหนไม่ขาของ
ต้องติดต่อพี่โยพี่นกยูงนะจ๊ะ
มัน มันต้องไปผ่านี่ใหม่
โยเลยค่ะ
เขาเขามีนะที่แบบไปไปนั่นแล้วก็พอหายแล้วขาตรง
อืม
เหมือนเดิม
พี่น้ำสีม่วงแกมีแค่นี้นี่
เดี๋ยวแต่เอาของมัดเอาไว้อย่างนี้ขาก็ฮุบไม่ได้
ใช่
แค่นี้ก็งามแล้ว
พบเฮ้ยพบบัตรปันน้อยน่ะ มึงแอบไปเบิ้งดูบางทีว่า มันเย็นหรือบ่เย็นว่าถ้าถ้าเย็นก็ไอ้
เนี่ยถ้าเย็นมากก็ถอดเย็นอยู่เลย
เออน้ำแข็งขึ้นก็ตาว่าว่าใครจะไปหมุนดูได้
ถ้า เออถ้าจับเย็นด้วยก็ยิงก็ถอดได้เลย
เออ เออ ถ้าใครจะไปหมุนดูได้
อันนี้ก็
แค่
ทีมงานมานั่งเป็นเพื่อนเด้อจ้ะนี่
ไม่ไม่ถึงขนตา
โอ้ยทีมงานมานั่งเป็นเพื่อนวะ
แค่
พูดคุยสนุกสนานไปจ้ะนี่
ถ้า แห้งมากก็ถอดเลยเดี๋ยวก็ความเย็นมันก็ยังอยู่
นั่นแหละ
ด้วย
เพราะว่าเริ่มมืดแล้วจ้ะ
ครับคุณยาย
อันนี้ได้ได้กี่
เริ่มมืดเราต้องหา
อันอันนี้ได้กี่ได้ได้กี่อะไรนะได้กี่ดาวแล้วเนี่ยเอ
ทีมงานมาช่วยค่ะ
<laughs>
อ
นักเนี่ย
ได้กระตังสักรอบหรือยัง
มืด
โอ้โห
เออเอาดอกไม้มาเพิ่มอีกเด้อจ้ะนะดอกไม้ส่งดอกไม้สด
รู้งาน ค่ะ ไม่ ไม่ต้องบอกค่ะฉันขนมาหมดเลย เพราะว่าลูกมันจะต้องไปกลับไปใหม่ใช่ไหม
ผลกลับ อันนี้เพื่อนอ้อยก็ทำได้ ยังไม่เสร็จเต็มที่เด้อจ้ะนี่ยังใส่ดอกไม้ปลอมอยู่เดี๋ยวจะมีดอกไม้สดมาใส่อีกเด้อจ้ะ
โอ้ข้างบนยังไม่ได้ใส่สักดอกเลย
<laughs> พี่โยก็ให้ดูบรรยากาศรวมๆก่อนนะจ๊ะ
เล่นข้างล่างหมดเหรอ
ยังไม่เสร็จดีดอกจ้ะนี่แต่ว่า
ยกให้หนูดึง
เริ่มมืดแล้วจ้ะนี่
เอาเนื้อวางตรงกลางค่ะ
เอามาใกล้ๆตรงนี้ก็ได้มาใส่ก็ดี
ต้องเอาสปอตไลท์มาส่องกันเด้อจ้ะนี่ อยู่กันสามสี่คนดา
ไปไหนเจ๊
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สีชมพูนี่
มาใกล้ๆเลย เออใกล้ๆ
เอาไว้นี่มุมห่างๆก็ได้ตรงนั้น
มันไม่ต้องมันต้องมาส่องตูดเพราะเห็นตูดแล้วมันใส่บนนี่เพื่อเขา
เนี่ยเก้าอี้เก้าอี้เลย งามมาก ได้ไหมกลัวไหม ได้ได้
พอดีช่างไฟก็เอาสปอตไลท์มาติดให้นะจ๊ะ อันนี้ดอกไม้ปลอมก่อนเด้อจ้ะนี่เดี๋ยวจะลงดอกไม้สดตามอีกทีหนึ่ง
ไม่มีของห้าวห้าวไหม
ทำไมจะ มองเห็นเว้ย เสียบยังไง
เดี๋ยวเพื่อนจะขึ้นไปเสียบข้างบนอีกเด้อจ้ะ
โอ้ยข้างในกับเด้งโลเลยพี่
ทำไม
โอ้โหขุนเด้งโลนี่สิ
ขึ้นไปยังเห็นนะ ไฟยังไม่ดับนี่
ยัง
<laughs>
คุกุ่นอยู่เลย
คุณยายยิ้มแล้วคุณยายสุขเลยฮะเจ๊ทำให้
สวยเนาะค่ะ
สวยมาก คุณยายยิ้มเลยคุณยายสวย
ที่หาพวกนี้ก็ไม่รับไม่นอนวิ่งกับพึบกับพับอยู่ดีเลย
คุณเดินมา หน้าตรงนู้นก็ติด
นี่จ้ะเพื่อนอ้อยก็ทำเสร็จสับเรียบร้อยแต่ก็ยังไม่ได้เสร็จดีนะจ๊ะเดี๋ยวตอนเช้าก็จะมา เพิ่มเติมอะไรอีกเดี๋ยวก็แต่ว่าพี่โยก็จะไม่ได้มาดูอีกเลยจ้ะ เพราะว่าพี่โยต้องไปทำงานนะจ๊ะนี่ นี่ก็อยู่เป็นเพื่อนจนดึกดื่นเลยจ้ะมาตั้งแต่ เกือบห้าโมงตอนนี้ก็ จะทุ่มกว่าแล้วจ้ะนี่ จ้ะผลงานวันนี้ของ
ดูงานต่อ
เพื่อนนะจ๊ะนี่ แต่ว่ายังไม่เสร็จดีนะจ๊ะนี่ มาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนี่ เสร็จสับเรียบร้อยจ้า อันนี้เพื่อนอ้อยกับน้องมะตูมก็จะช่วยกัน เคลียร์ดูจ้ะเพราะว่าจะดูว่าอะไรยังไง ตรงนี้ก็เก็บเรียบร้อยนะจ๊ะแต่ก็ยังไม่เรียบร้อยดีตอนเช้ามาดูกันอีกรอบหนึ่ง
ต้องดูแสงตอนเช้าอีกจ้ะ
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
ค่ะ